ปอนสิเกียไก่ปอนว่า เขาไก่อยู่ไสน้อ อ้าวอยู่นั่นกำมาเลย บักลาห้องไก่ก่อนห้องไก่กุ๊กกุ๊กก่อนให้ไก่มา กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เอามาอีก มาละมาละไก่มาละ เรียกมันสิ ไอเอิญมัน เรียกมันไหม
มาแกงเก่า
อ้าวไก่ไม่มาเลยปอน ไก่ไม่สนนะลูก ไก่ไม่มา มันไม่กินล่ะ อ่ะพอละเดี๋ยวมันก็มากิน อ่ะพอละ แล้วเรียกมันไหม ไก่เอ้ย
ไก่เอ้ย
มากินข้าวมามัม เรียกมันไหม พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันไม่มากิน อ๋อใช่ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน เยี่ยมมาก